ใส่อารมณ์เข้าไปใน content จึงจำเป็นและสำคัญกว่าคุณไปนั่งตามโค้ชครูที่บอกให้ถ้าแก้ engagement ทำนู่นทำนี่หรอกค่ะ วันนี้กลับมาแก้ที่ content ของคุณหรือคลิปวิดีโอของคุณอะทำยังไงให้คลิปมันไม่กากก่อนนะคะทำยังไงให้คลิปอะมันแสดงความรู้สึกของคุณเข้าไป แล้วทำให้คนดูรู้สึกถึงว่าทำไมคุณถึงทำคลิปนี้ขึ้นมา ตอนคุณทำคุณรู้สึกอะไรกับมัน เหมือนศิลปินวาดภาพอะ เขาอยากรู้ว่าทำไมศิลปินต้องวาดภาพนี้ แล้วคุณตั้งนิยามภาพนี้ว่าอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นวันนี้กลับมาที่เรื่องนี้ให้ได้ แล้วช่องคุณน่ะ ไม่ต้องมีคนตามเยอะ แต่จะเป็นช่องที่สร้างรายได้ให้กับคุณ ครูไม่สอนให้คนที่แบบต้องดังภายในห้าคลิปนะคะ คนที่เขาดังหรือคนที่เขาสำเร็จที่มีคนตามเป็นหลักแสนคนได้เนี่ย เขาไม่ได้ทำแค่ร้อยคลิปนะ เขาทำเป็นพันๆคลิปเนาะ เพราะฉะนั้นคุณไปจำ ซี เค ก็ได้ ซี เค พูดอยู่ content หนึ่งว่าก่อนที่เขาคลิปเขาจะเป็นไวรัลเขาทำมา สามพัน content อะ นึกออกป่ะตอนนี้พอพอพอคลิปที่ สามพันห้าร้อย เนี้ยมันถึงดังขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยไปดึงไอ้ สามพัน ที่ลงตั้งแต่ปีสองปีที่แล้วที่มันไม่ดังอะขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นอย่ากลัวว่า content คุณไม่ดัง คุณทำด้วยความรักที่จะทำ และวันหนึ่งเมื่อไหร่ที่มันเป็นไวรัลขึ้นมา มันจะไปดึง content เก่าๆของคุณขึ้นมาหมดเลย เพราะฉะนั้นมันมีความหมายกับชีวิตเราเสมอ ถ้าคุณทำมันด้วยความรักนะคะ วันนี้อย่าลืมกลับไป